จะเลือกคนที่สังกัดพรรคการเมือง
ลังเลระหว่างพี่เอกับอาจารย์ชัชชาติ
ไม่ต้องไปดูอนาคตดูที่คนติดเริ่มต้นถูกไหม
คือมันอาจจะเป็นแนวที่มันคล้ายๆผม
ตอนนี้ตัวเลือกที่สังกัดพรรคก็มีหลายคน
ก็บอกเท่านี้ก็บอกเท่านี้
<laughs> โอเค
ผู้ว่ากทมเนี่ยต้องดูแลเขาเต็มที่นะเขาชุมนุมที่ไหนกล้องวงจรปิดต้องดีนะไม่มีใครไปตีเขานะ
ค่ะ
แต่ถ้าถามผมตอนนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นอีกแล้วไงเพราะไม่งั้นเนี่ยมันไม่จบ
คือจุดยืนเนี่ยบอกเลยว่าต่อต้าน
คือถ้าเกิดผมเป็นผู้ว่าเนี่ยผมจะไม่เทอะไรไปอันใดหนึ่งคงไม่สบายใจถ้าเกิดผมจะทำช่องนนทรีย์1,000 กว่าล้านแต่ว่ามีนบุรีถนนยังเป็นลูกรังอยู่ กรุงเทพเนี่ยเหมือนแมนยูมีทรัพยากรโรนัลโดคืออาจจะเป็นเยาวราช DKR ก็อาจจะเป็นจตุจักรเนี่ยมีทุกอย่างแล้วแต่อาจจะขาดการบริหารจัดการ
เคล็ดลับหน้าเด็ก
ใช้เคล็ดลับของพี่เบิร์ดธงชัย พี่เบิร์ดบอกตอนเช้าให้ดื่มน้ำมะระขี้นกปั่น
คือมันมีคนเลยที่เป็น3นิ้วอย่างเงี้ยแล้วมาพูดกับผมบอกโอ้ยความคิดดีเสียดายเป็นสลิมอะไรเงี้ย
นะฮะคำถามก็คือว่าถ้าไอรอนแมนไม่รวยเนี่ยพี่เอชอบไหมฮะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับไม่เกี่ยวกันเลย